สวัสดีครับทุกคน โรงเตี๊ยมของเราอาจจะคึกคักไปด้วยผู้คนที่มาดื่มกิน แต่ถ้าเราต้องการรองรับนักเดินทางและแขกคนสำคัญให้มากขึ้น เราก็ต้องมีห้องพักให้พวกเขาใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเพิ่มส่วน โรงแรมเล็กให้กับโรงเตี๊ยมของเรากัน การสร้างโรงแรมเล็กเป็นเรื่องง่ายครับ ให้คุณคลิกที่โรงเตี๊ยมที่คุณสร้างไว้ แล้วเลือกส่วนประกอบสำหรับสร้างเพิ่มเติม จากนั้นมองหาส่วนที่ชื่อว่า โรงแรมเล็ก แล้วนำไปวางต่อเติมกับตัวอาคารหลักได้เลยครับ ส่วนโรงแรมเล็กนี้จะเพิ่มขีดความสามารถของโรงเตี๊ยม ในการรองรับแขกที่ต้องการที่พักค้างคืนครับ ยิ่งคุณสร้างส่วนนี้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดึงดูดนักเดินทางได้มากขึ้น และยังช่วยให้โรงเตี๊ยมของคุณดูยิ่งใหญ่และน่าประทับใจยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ การต่อเติมโรงแรมเล็ก จึงไม่เพียงแค่ช่วยเพิ่มความจุของโรงเตี๊ยม แต่ยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อการเติบโตของเมืองในระยะยาวอีกด้วยครับ มาสร้างโรงเตี๊ยมให้ครบวงจรและเป็นศูนย์กลางของเมืองกันนะครับ